สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองนะคะ สวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่านบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พื้นที่บริเวณ 38 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องรับแขก มีพื้นที่เหลือหน้าตัวบ้านนะคะ ซึ่งสามารถจัดสวนได้ค่ะทุกท่านปลูกต้นไม้ ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับได้เลยนะคะ ภายในค่ะ สวยพร้อมเข้าอยู่นะคะ บริเวณกว้างๆค่ะทุกท่านรีโนเวทไว้ใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ เหมือนได้บ้านใหม่เลยทีเดียวนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว ต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ เพราะบ้านหลังนี้ประเมินได้ถึง 1,600,000 บาทเลยนะคะ แต่เจ้าของเสนอขายในราคา 1,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นหมู่บ้านเก่านะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ มีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านธีรยา โซนบ่อสร้าง สันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านสวยรีโนเวทใหม่ทั้งหลัง พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ราคาไม่แรง ท่านใดกำลังมองหาบ้านอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ท่านสามารถเข้าไปชมได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือ ID Line ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ JK Note ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ